สวัสดีครับ แดกกับเพื่อนนะครับ วันนี้ก็มาแนวภาพนิ่งเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมติดน้ำอัดลมมากๆเลย ก็เลยลองหาน้ำอะไรที่มันจะกินแล้วสดชื่นเหมือนน้ำอัดลมบ้าง ก็เลยลองมองมองหาพวกน้ำวิตามิน วอเตอร์ครับ ก็เลย ไปเจอเจ้าวิตอะเดย์นะครับ ตัวกลิ่นเลมอนเนี่ย ทานแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยสดชื่นเหมือนน้ำอัดลมเลย แต่ช่วงนี้ผมลองทานก่อนนอนหนึ่งขวดทุกวันเลยครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหลับสบายขึ้นนะ หรือว่าเราคิดเองนะ แต่มาวันนี้ครับ ผมไปเจอ วิตามิน วอเตอร์ วิตอะเดย์ครับ กลิ่นชานมไต้หวันครับ ก็เลยลองซื้อมาชิมดู สัมผัสแรกเนี่ยดมมันมีกลิ่นของชานมไต้หวันจริงๆนะเนี่ย ก็เลยลองดกเลยครับ ดื่มเข้าไปปุ๊บ เฮ้ยมันก็ยังมีรสชาติของชานมไต้หวันอยู่นะ คือแบบ ได้เลยแหละ ก็เลยคิดว่าเพื่อนๆที่ชอบกินชานมไข่มุกชานมไต้หวันเนี่ย แล้วกลัวอ้วนนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ วิตาเดย์นะครับ วิตามิน วอเตอร์นะครับ กลิ่นชานมไต้หวัน ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองไปหาชิมดูกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องแดกกับเพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย